โมลีไหนโมลีแอปเปิ้ล มาถ่ายรูปรวมก่อนลูกที่ได้รับทุนพิเศษ มารับทุนมาถ่ายรูปก่อน คนที่ได้รับทุนพิเศษนะครับทุนพิเศษ
ไหนเนี่ย
ทุนพิเศษไปถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อน
ครบยังเอาเนี่ยครบก่อนนะ อ่ะ พอแล้วเนาะ อ่ะลูก หนูทำโค้ง
เอาเร็วๆครับเร็วๆเร็วๆหนูแดงไปถ่ายรูปเร็วๆ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้ปกครอง อาจจะมีนัดหมาย อีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะมีหนังสือไปถึงผู้ปกครอง
เอาน้องมาหนูแดง
เรื่องผ้าป่านะครับ คงหลังจากงานวัดเสร็จนั่นนะครับ
ทำโค้งๆหน่อยลูกทำโค้งๆหน่อย อ่ะตัวใหญ่ๆมานั่งตัวใหญ่มานั่งคุกเข่าเร็ว ตัวใหญ่ๆมานั่งคุกเข่า นั่งลงนั่งลงทำโค้งๆมา ขยับขยับทีนี้ขยับหนูมาลูกมา ไฟแสงสว่าง อันนี้คน เอามาลูกมา ไปขยับมาขยับมา เอาหนึ่ง ค่ะขอบคุณนะคะ เอาหนึ่งหนู ขยับ เอาหนึ่ง หนึ่งสองสามยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม ทุกคนขอบคุณ
ต่อไปชั้นประถมศึกษาปีที่ 4ครับ เด็กหญิงรัตนกรเนาวิรัตน์ เด็กชายณัชนนท์ภูมิแก่ดำ ใช้เวลาไม่นานพอพิธีพราหมณ์เสร็จก็ อันนี้มนต์หลวงพ่อให้พรหน่อย ลูกหลาน ในวันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าสู่การมอบทุนมอบ เกียรติบัตร ก็เป็นเสร็จพิธีไม่มีอะไรมากมาย นะครับขั้นตอนต่างๆก็จะไม่ใช้เวลานานนะครับตอนนี้คือให้รอเวลาถึงเวลา ในการ บายศรีสู่ขวัญ ก็พยายามทำให้เต็มที่นะครับ สำหรับวันสุดท้ายจริงๆวันนี้คือวันสุดท้ายของป.6 แล้ว หลังจาก บ่ายนี้เป็นต้นไปเสื้อนักเรียนที่ปัก นอหอ จะเป็นแค่เพียงอดีต
เงยหน้าขึ้นได้นะ เงยหน้าขึ้น
เป็นแค่เพียงอดีตสำหรับเธอนะครับ
ขึ้นเออ
เธอจะมาใส่อีกมาเดินในโรงเรียน ปกติไม่ได้เขาจะมาเป็นบ้า เธอจะใส่อีกไม่ได้นะ จะมาใส่ปักนอหอมาโรงเรียนนมูมันเหรียญไม่น้อยไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเธอจะมีสิทธิ์ใส่ก็คือไปมอบตัวโรงเรียนใหม่เท่านั้นเองนะครับเพราะงั้นไม่ได้นะ ถ้าพร้อม แล้วแต่พ่อพามพร้อมถ้าพร้อมก็คือ พอเสร็จแล้วก็ให้พรที่หลังครับ ไม่สีแล้วหลวงพ่อจะให้พร เอาพ่อหงลุกเลยครับลุกเลย แต่จะหลวงพ่อให้พรหลวงพ่อท่านได้ฟังครับนี่นะครับท่านได้ฟังหรอพอหลวงพ่อจะให้พรตอน
ย่างตามเลขที่ย่างตามเลขที่
หลังจากใบสีสู่ขวัญก่อนนะครับ
ย่างตามเลขที่ไปนั่งตามเลขที่ย่างตามเลขที่
เพิ่นไปบวชไปอย่างเงี้ยเพิ่นกับใบสีสู่ขวัญแล้วจะเขาวิธีพัก
ตามเลขที่ไปนั่งอ้อม
เร็ว
ใครเสร็จเรียบร้อยแล้วทางนี้ลงไปเลยนะ
สบายเยอะสบายหน่อยสบาย
นักเรียน ลงไปเลยต่อแถวเรียงแถวไป
นั่งตรงๆนะนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆ
เชิญคุณครูมานั่งที่เก้าอี้แถวหน้าเนี่ยทุกท่านเลยจะผูกแขนให้เด็ก
เออนั่นแหละนั่นแหละ ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
มาเลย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 ถือได้มาด้วยนะถือได้มาด้วยเยอะๆนะถือได้มาด้วยเยอะๆมา ถือได้มาด้วยถือได้มาด้วย คุกเข่า คุกเข่า อะไรคุณครูท่านมาเต้นให้คุณครูอวยพรผูกให้ต่อแถวต่อแถว ต่อแถวต่อแถว คุกเข่าคุกเข่าต่อแถว คุกเข่าต่อแถว เอามาทางนี้มาต่อ คุกเข่าไว้คุกเข่าไว้คุกเข่าไว้นั่งลงคุกเข่า ต่อแถวต่อแถวไปต่อแถวไป ทำอย่างนี้ถึงจะสะดวก แล้วก็ไปเรื่อยๆ เตรียมได้ไว้เยอะๆหลายๆคนเตรียมได้ไว้ เตรียมได้ไว้นะ เตรียมได้ไว้ให้คุณครูผูกให้เตรียมได้ไว้ มีอีกว่าได้มีอีกว่าได้ไหมอีกนะ พอออกไม่ออกเฮ็ดได้เพื่อเด็กน้อยจำได้เด้อ เอาได้มาให้เด็ก ทำอย่างนี้เราเรียงไปแล้วก็ไปหาผู้ปกครองก็อ้อมไปนะ ให้เพื่อนให้พ่อนั่ง
เอาอีหล่าถืออันนี้ให้แน่ลูกถืออันนี้ให้แน่เด้อหัดเออถือเดี๋ยวน้องน้องนั่ง
เตรียมได้ไว้เตรียมได้ไว้ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที นะ ต่อจากบุพการีของเรา ก็มีคุณครูครูบาอาจารย์ ได้อบรมสั่งสอนให้วิชาความรู้แก่เรา นะ เหลือพอได้เอามาอีกเอามาอีกได้มาอีกได้บ่พ่อ ผูกบ่ครบคน เฮ็ดไว้ได้หลายเฮ็ดไว้ได้หลายสิไปเพื่อผู้ปกครองนั่นเอามาให้เด็กน้อยถือไว้แบ่งให้เด็กน้อยถือไว้
ใครค่อยมอบตอนเขาเดินผ่าน เอาแถวที่สองลุกครับ แถวที่สองลุกครับลุกลุกลุกยืนตรงนี้หันหน้าไปหากัน ยืนช่องหน้าให้เขาเดิน แถวที่สามลุกครับ ลุกลุกลุก มานี่เลยมานี่มานี่มานี่มาทางนี้มา ยืนนี่ยืนนี่ ยืนนี่หันหน้าไปทางนี้ นักเรียนที่ยืนตรงนี้ยืนเลยครับยืนทั้งหมดเลยยืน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 หมดเลยครับยืนยืนยืน เหลือช่องกลางไว้ ให้เขาเดินให้เขาเดิน มาทางนี้ครับทางนี้มาทางนี้มาหาครูนี่ มานี่มานี่มานี่ ไม่เป็นไรไม่มอบเดี๋ยวพอ หยิบของเธอมาด้วยเลยหยิบของมาหมดเลยหยิบมาหมดเลย หันหน้าสองฝั่งเข้าหากันเป็นทางให้เขาเดินไปด้วย มาทางนี้ มีช่องทางเดิน ใครไม่เข้าแถวนะไม่ได้ขนมนะครับ เพราะเดินไปเสร็จแล้วจะไปรับขนมคนละห่อคนละห่อคนละห่อเหลือทางเดินให้พี่เขาเดิน นะครับ ตอนนี้คือท่านผู้อำนวยการจะพาพี่ๆป.6 เดินลาจากพวกเราไปและ จะส่งให้กับผู้ปกครองข้างหลัง ผู้ปกครองรอรับเอาข้างหลังเลยนะครับ เสร็จแล้วนักเรียน ไอ้ไปถือสีแดงๆมาด้วยป.6 อ่ะ ไปหยิบ สีแดงมาด้วยสีแดงยังมาเปลี่ยนเอาใบเอกสาร มีใครจะไปเที่ยวนอกก็อย่าให้อะไร ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่มีอะไรให้ก็ ไม่เป็นไรครับเราส่ง นี่คือเราส่งเขา ไปสู่เส้นทางใหม่ ใครมีอะไรให้ก็ให้ไม่มีก็จับไม้จับมือนั่นคือการลาจาก เสร็จแล้วก็มาคนที่เดินผ่านคุณครูเดี๋ยวจะมอบขนมให้คนละชิ้นนะครับหลวงพ่อเตรียมมา ครับ